ยอดเงินที่เราโอนไปเนี่ยรวม 2 ล้านกว่าบาทเนี่ยค่ะโอนไปกี่ครั้งคะ
สภาพความเป็นอยู่ด้านในนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะแออัดแล้วก็ไม่ถูกสุขลักษณะค่ะ
สิ่งที่ทำให้มีความสุขที่สุดเลยคือการเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เขามีปัญหาการเป็นนักข่าวเนี่ยมันได้ช่วยคนก็เลยรู้สึกว่ารักในอาชีพนี้แล้วก็ยังอยากทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ กิ๊ฟ ปพัชญา นิภานันท์นะคะเป็นศิษย์เก่าของคณะนิเทศศาสตร์สาขาวารสารศาสตร์คอนเวอร์เจนต์และสื่อดิจิทัลสร้างสรรค์ค่ะปัจจุบันนะคะเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 ค่ะการเป็นนักข่าวหรือว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กอะค่ะเราก็เห็นผ่านทีวีว่ามีพี่คนหนึ่งเนี่ยไปรายงานสถานการณ์ไฟไหม้ตึกถล่มก็รู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงไปทำงานข่าวแบบนี้มันเท่ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความฝันว่าเอ้ยโตขึ้นเราอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างคือกิ๊ฟเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์บังเอิญว่ามีโอกาสที่ทาง PIM นะคะไปแนะแนวและหนึ่งในนั้นก็คือนักข่าวแล้วมันก็เป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเราก็เลยสนใจแล้วก็ลองสอบดูค่ะ ก็มองว่านักข่าวเนี่ยคุณสมบัติแรกเลยคือความกล้ากล้าที่จะคิดประเด็นกล้าที่จะลงพื้นที่กล้าที่จะไปสัมภาษณ์และกล้าที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงออกไปให้คนรู้นอกเหนือจากนั้นเรื่องจริยธรรมการเป็นผู้สื่อข่าวที่ดีเนี่ยมันยากการที่จะนำเสนอข่าวไปแล้วไม่ได้กระทบกับใครเดินทางสายกลางนำเสนอข่าวที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะว่าตอนนี้มันแข่งขันกันด้วยเรตติ้งจะดูอะไรที่เป็นกระแสดูแล้วมันแบบตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรานำเสนอแบบที่ตื่นเต้นเป็นกระแสไปเนี่ยมันกระทบคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นสิ่งที่นักข่าวควรจะมีเหมือนกันก็จะไปตรงกับวารสารศาสตร์คอนเวอร์เจนต์และสื่อดิจิทัลสร้างสรรค์ด้วยคือการทำงานยังไงให้มันมีรูปแบบของความสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ นักข่าวเนี่ยก็จะมีหมายข่าวก็คือสัมภาษณ์ใครที่ไหนสถานที่เป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะวางแผนลงพื้นที่เพื่อไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็เอามาเขียนข่าวเพื่อจะส่งช่วงเที่ยงช่วงเย็นหรือทำสกู๊ปก็แล้วแต่ ความสุขที่สุดเลยคือการเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เขามีปัญหาคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาโดนโกงถ้าเราเป็นกระบอกเสียงไปช่วยเขาติดตามความคืบหน้าคดีการเป็นนักข่าวเนี่ยมันได้ช่วยคนก็เลยรู้สึกว่ารักในอาชีพนี้แล้วก็ยังอยากทำต่อไปเรื่อยๆค่ะอย่างวันนี้เราก็ได้ไปทำข่าวการร้องเรียนเหมือนกันก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาร้องเรียนเข้ามาว่าเขาโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หนึ่งหลอกรู้ตัวอีกทีคือโอนเงินไป 2,800,000 บาทซึ่งเป็นยอดเงินที่มันเยอะมากๆแล้วก็น่าจะเป็นยอดเงินทางชีวิตที่เขาเก็บเอาไว้เลยการนำเสนอในส่วนนี้คนเนี่ยโดนหลอกเป็นร้อยเป็นพันอย่างน้อยเนี่ย เราเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ทำให้คนย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันมีการหลอกในลักษณะนี้นะ คนก็ต้องผ่านตาบ้าง เพราะฉะนั้นเราทำให้คนที่โดนหลอกน้อยลงผ่านจากการที่ดูข่าวของเราอะไรเงี้ย แค่นี้มันก็มีประโยชน์มากพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ การเรียนแบบ work based education นะคะ นอกจากเรียนในห้องเรียน เรายังได้ไปฝึกงานในสถานที่ต่างๆ ที่มันตรงกับคณะที่เราเรียนอยู่นะคะ เราก็จะได้ประสบการณ์ก่อนที่จะมาทำงานจริงเลยด้วยซ้ำ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้จักพี่ๆภาคสนาม พอเราฝึกงานเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยน้องคนนี้อยู่ที่PIM นะมาฝึกงาน พอเรามาทำงานจริงเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับพี่ๆ รวมถึงเราก็จะรู้แหล่งข่าวก่อนที่เราจะไปทำงานจริงเลยด้วยซ้ำแหล่งข่าวบางคนเนี่ยเราได้มาตั้งแต่เราฝึกงาน แล้วพอทำงานจริงมันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนปีหนึ่งเนี่ยค่ะ 3 เดือนแรกเนี่ยฝึกงานที่ 7-Eleven พอถัดมาเนี่ยไปฝึกที่ PPTV ก็คือที่เราทำงานอยู่ณปัจจุบัน ตอนนั้นก็ฝึกเป็นนักข่าวโทรทัศน์ค่ะ ปี2เนี่ยทำงานที่ไทยรัฐออนไลน์โต๊ะข่าวเฉพาะกิจ ส่วนปี3เนี่ยก็จะไปฝึกหนังสือพิมพ์อยู่ที่หนังสือพิมพ์ Daily News ส่วนปีที่ 4 ไปทำที่สถานีโทรทัศน์ Bright TV ช่อง 20 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำข่าวเป็น Content Creator ให้กับรายการบ้านทุ่งรีพอร์ตค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะที่สนใจในคณะนิเทศศาสตร์ อย่าง PIM เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่อยากจะหาประสบการณ์ น้องๆที่อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะมีประสบการณ์ในด้านการทำงานจริงๆ การเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วยก็เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ